อยากให้มินเล่นละครกับพี่ออฟเหรอคะก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและเวลานะคะเพราะว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นเพราะว่ามินก็ไม่สามารถระบุได้เหมือนกันว่าตัวเองจะไปเล่นละครเรื่องไหนค่ะก็ต้องรอผู้ใหญ่ให้โอกาส ว่าจะได้เล่นกับพี่ออฟหรือเปล่านะคะ มินแชทถึงตีอะไรแล้วแต่วันค่ะบางวันมินเหนื่อยมากๆมินก็อาจจะวูบไปหน้าคอมเลยหรือบางทีมินก็ ก็มินจะเข้าไปประมาณห้าทุ่มค่ะหลังจากที่มินอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมินก็จะประมาณประมาณนั้นค่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่วันค่ะ อยากให้เล่นละครกับพี่อ้วนรังสิตก็เล่นไปแล้วไงคะเล่นซ่อนรักมินเล่นละครกับพี่อ้วนเป็นงูใหญ่กับคุณนิกไงคะ สวัสดีค่ะน้องแกน
ตอนนี้มัน auto อยู่ไง
มินเกิดวันศุกร์ค่ะ
พอ auto แล้วมันเจอสีขาวมันจะทำให้อย่างอื่นมืดไปหมดเลย
อยากให้มินมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีมินก็อยากไปเหมือนกันนะคะก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวหลายที่เหมือนกันก็อยากไปดูอะไรไปเปิดหูเปิดตาบ้าง
แต่ว่าต้องปรับ auto ให้เป็น manual
แต่ก็ต้องรอให้คิวละคร ว่างก่อนค่ะ อยากให้มินเล่นกับพี่เวียเหรอ มินก็อยากเล่นเหมือนกันนะคะคนบ้านเดียวกันก็รู้สึกว่าอาจจะ เข้ากันได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้มินไม่ทราบเหมือนกัน มินปลูกต้นรักกับนักแสดงร่วมค่ายเหรอคะไม่จริงค่ะเพราะว่ามินทำงานเจ็ดวันเลยไปไปไม่ได้ที่มินจะปลูกต้นรักร่วมค่ายนี่หมายถึงพี่ออฟหรือเปล่าคะถ้าพี่ออฟนี่ไม่จริงเลยค่ะ มินจะได้กลับไปเล่นละครพื้นบ้านไหมก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มานะคะเพราะว่าไม่มีคนมาติดต่อมินค่ะมินก็จริงๆถ้าได้กลับไปเล่นมินก็รู้สึกยินดีนะคะเพราะว่าเป็นที่ที่มินเกิดมามินก็รู้สึกว่าผูกพันกับที่นั่นเหมือนกัน สวัสดีค่ะน้องอาย เป็นคนขอนแก่นเหมือนกันเลยเหรอ เล่นละครหวานๆกับพี่เติ้ลเขินไหมก็ ก็มีบ้างนะคะที่เขินถ้าเป็นบทอะไรที่ไม่เคยเล่นหรือไม่เคยทำก็จะรู้สึกเขินนิดนึงค่ะเพราะว่า เล่นจริงๆเข้ากับพระเอกหลายๆคนก็จะเล่นอะไรคล้ายๆกันค่ะ มินอยากเล่นละครกับพระเอกคนไหนมากที่สุดหรอจริงๆมินก็เล่นได้กับทุกคนนะคะถ้าถ้าช่องส่งมาให้มินก็รู้สึกว่ายินดีที่จะเล่นกับทุกคนเพราะว่ามินว่า ไม่ปิดกั้นตัวเองดีที่สุดค่ะ มินอยากเล่นละครบทไหนบ้างก็จริงๆเล่นได้ทุกบทนะคะมินอยากลองเล่นทุกบทไม่ว่าจะเป็นร้ายจะเป็นดีหรือว่า ยังไงก็มินเชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็ น่าน่าติดตามนะคือคนดูก็ไม่เบื่อเวลาเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นสีสันใหม่ๆมินชอบดื่มน้ำอะไรมินก็จริงๆมินชอบดื่มน้ำเปล่ามินมินกินน้ำเปล่าเยอะมากค่ะ เป็นคนกินน้ำเยอะกินน้ำเยอะทำให้ผิวดีนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย น้ำที่มินชอบนอกจากน้ำเปล่าก็จะเป็น ชาเย็นชามะนาว น้ำมะนาวอะไรเปรี้ยวๆหวานๆอย่างเงี้ยค่ะ ชอบผู้ชายแบบไหนอะคะจริงๆมินก็ ชอบหลายๆสไตล์นะคะจริงๆมินเป็นคนชอบผู้ชายที่อารมณ์ดีแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีเข้าได้กับทุกคนอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมินก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็คงชอบผู้ชายแบบนี้เหมือนกัน โรงเรียนเดิมที่ขอนแก่นมินเรียนที่สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะศึกษาศาสตร์ค่ะ เอ่อ เอ่อ อยากให้มินเล่นละครกับพี่อ้ำเหรอคะมินก็อยากเล่นเหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่า คงจะตื่นเต้นน่าดูเลย เว็บมินเว็บอะไรเหรอคะเว็บมินเอ่อมินนี่ขีดคลับ ดอท คอม ค่ะ M I N N I E แล้วก็ขีดแล้วก็ club C L U B dot com ค่ะ มินเข้าวงการบันเทิงได้ไงเหรอคะเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยหก มินได้เข้าประกวด Miss Teen Thailand นะคะแล้วมินก็ได้รองอันดับหนึ่งเป็นรองปีที่เอมี่อเมเลียจาคอบได้ที่หนึ่งอะค่ะก็มินก็เป็นรองแล้วก็เป็นเพื่อนกับเอมี่ด้วย มินชอบนักร้องเกาหลีวงอะไรอะคะจริงๆมินก็ดูอยู่หลายวงนะคะ ทู พี เอ็ม มินก็ชอบ Girl Generation หรือว่า Super Junior อะไรเงี้ยก็ชอบเหมือนกันเพลงใหม่ๆตอนนี้เพลงของ Super Junior ก็สนุกนะคะมินว่า ชอบหลายวงนะ เอฟ เอ็กซ์ ก็ชอบ มีใครอีกอะ ชอบนี่มินดูได้ทุกคนนะคะไม่ไม่ได้เจาะจงแต่รู้สึกว่าฟังแล้วสนุกก็ก็ฟัง มินชอบดาราผู้ชายคนไหนเหรอคะก็ ชอบชอบหลายคนนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่า ตอนนี้เล่นกับพี่เติ้ลอยู่ว่าชอบรู้สึกว่าเออชอบพี่เติ้ลชอบพี่วินชอบพี่เวีย พี่ป๋อก็ชอบชอบ ชอบชอบหลายคนเหมือนกันค่ะ รักในม่านเมฆร้องไห้เยอะมากค่ะร้อง ทุกวันที่ไปถ่ายจะต้องมีร้องไห้อะค่ะแล้วก็ บางวันก็มีปัญหานิดนึงคือแบบร้องเยอะจนปวดหัวเวียนหัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็อยู่ในกองเนี่ยก็จะมีสนุกอย่างที่บอกว่าพี่เติ้ลเป็นคนตลกนะคะพี่เติ้ลก็จะคอยแบบพูดอะไรให้เราหัวเราะตลอดเวลาทั้งสองเติ้ลเลยทั้งเติ้ลตะวันแล้วก็เติ้ลธนพลค่ะ ชอบพี่อ๋อมไหมเหรอคะก็รู้สึกว่า เป็นพี่ชายที่ดีคนนึงค่ะแล้วก็ให้เกียรติพี่อ๋อม ถือนับถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการคนหนึ่งค่ะ พี่เติ้ลกับมินใครสูงกว่ากันก็ต้องพี่เติ้ลสิคะ พี่เติ้ลเป็นผู้ชายนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มินได้เรียนการแสดงไหมคือก่อนที่มินจะได้เล่นปลาบู่ทองมินก็ ไปเรียนการแสดงอยู่สองวันสองสามวันค่ะประมาณสองสามวันก็ได้ทริคอะไรมานิดหน่อยค่ะแต่มินว่าการแสดงมันอยู่ที่ตัวเรานะเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ มินยังไม่เคยเจอพี่ซีนะคะที่ถ่ายละครไปส่วนใหญ่จะถ่ายที่บ้านมินตอนนี้ยังไม่ได้เข้าด้วยกันค่ะ มีคนฝากให้มินสวัสดีชาวทวิตเตอร์นะคะก็สวัสดีชาว follower ของ อะไรเอ่ย at บี บี ที วี Channel เซเว่น ทุกคนค่ะ